สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องก็ป้าได้ปี้กับพี่ก็ป้านะคะ วันนี้พี่จะพาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Brookhaven นะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ที่เราเข้ามาเล่นใน Brookhaven นะคะ <coughs> วันนี้พี่จะพามา ทำวันนี้พี่จะพามาทำความลับทั้งหมดห้าความลับนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปทำกันเลยนะทุกคน <coughs> พี่จะพาไปทำความลับนะทุกคนห้าความลับนะ ความลับแรกนะทุกคน ก็ไม่ยากนะทุกคน ความลับแรกก็คือให้เราไปที่บ้านนะทุกคน ไม่ยากก็อาจจะยากนิดนึงนะทุกคน แล้วเราก็หาบ้านหลังหนึ่งนะทุกคนที่ยังไม่มีใครมาจอง แล้วเราก็กดเลือกเลยทุกคน จากนั้นทุกคนก็เสกรถคันนี้ออกมานะทุกคน รถคันนี้ รถดับเพลิงนะทุกคน เสกมาแล้วเราก็ ขับไปไว้ที่หน้าบ้านของรถนะทุกคน อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ หยิบอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะทุกคน หยิบเป็นบอลก็ได้ทุกคน บอล บอลกับอันนี้นะทุกคนมันสามารถทำได้ บอลลูกบอลสีส้มกับระเบิดนะทุกคน จากนั้นก็ไปนั่งตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ กดเลือกบ้านใช่หรือเปล่าทุกคนจำไม่ได้ เดี๋ยวนะ อ่าใช่นะทุกคน กดเลือกบ้านหลังไหนก็ได้ กดเลือกบ้านปุ๊บ ทุกคนนี่ มันก็จะเป็นการถือบอลอย่างนี้นะทุกคน แล้วเราก็ไม่สามารถเดินได้ เดินได้แค่นี้นะทุกคน นี่นะทุกคน มันก็จะหมุนได้อย่างเดียวไม่สามารถเดินได้ พอเรากระโดดปุ๊บถึงจะเดินได้ทุกคนดูดิ นี่เรียกว่าความลับเลยทุกคน ดูทุกคนพอเราถือระเบิด มันพาเราว้ามาที่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน แต่พอเรากดอันนี้ อ้าว เอื้อ นี่ทุกคนดูดิ อะไรแปลกมาก และตอนนี้เขาก็ยังไม่แก้ทุกคน เลยทำให้มัน ดู โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ มันก็จะว้ามาแต่ อันนี้ว้าไปที่ถือระเบิดว้าไปที่อื่น ถือลูกบอลสีส้มว้ามาบ้านเรานะ ดูดิทุกคน มันคืออะไรที่ มันเป็นอะไรที่แปลกมาก นี่ มันเหมือนลูกโป่งอะทุกคน แต่ว่าลูกโป่งไม่สามารถทำได้ทุกคน ถือได้แบบนี้ เอื้อ นี่ ดูดิทุกคน นี่กระโดดสูงทุกคน นี่คือความลับแรกนะทุกคน เราไปดูความลับต่อไปกันนะทุกคน ความลับต่อไปก็คือการวิ่งเร็วสูงนะทุกคน วิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะทุกคน วิธีที่เราจะสามารถทำได้ก็คือ การวิ่งให้เร็วเหรอ บางคนอาจจะรู้แล้วนะทุกคน บางคนก็อาจจะยังไม่รู้ วิธีวิ่งเร็วก็คือ ให้เรากดไปที่รูปฟันเฟืองนะทุกคน แล้วก็กดติ๊กถูกตรงโทรศัพท์ที่มีมือถือนะทุกคน แล้วแค่นี้เราก็จะสามารถวิ่งได้แล้วนะทุกคน นี่วิ่งได้แล้ว อืม นี่ เสร็จแล้ว ทุกคนไปดูความลับที่สามไปเลยนะทุกคน ความลับที่สามบางคนก็อาจจะรู้แล้ว บางคนก็อาจจะยังไม่รู้แหละทุกคน ก็คือการเสกมอเตอร์ไซค์มา แล้วเราก็ปรับเป็นตัวสีดำนะทุกคน ตัวสีดำนะ ปรับเป็นตัวสีดำโอเค ตัวดำเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วเราก็ไปนั่ง อ๋อ ทุกคน พี่ทำผิด พี่ต้องทำตัวเล็กด้วย นี่ ทำตัวเล็กเสร็จแล้ว เราก็ต้องนอนไปท่านี้นะทุกคน ท่า ท่านอนนี้ก็คือนอนลงนะทุกคน ปึ๊บ นี่ทุกคนมันก็จะมองไม่เห็นเลยนะ อะไรที่เนียนมาก เอาไปแกล้งคนได้ อุ้ย นี่ทุกคนนะดิ มองไม่เห็นอะไรเลยทุกคน นี่มันก็จะเป็นอะไรที่ลับมากๆเลยนะทุกคน ไม่มีใครรู้เลย นี่ ไปดูความลับต่อไปเลยนะทุกคน ความลับที่สี่ก็คือการกระโดดสูงนะทุกคน วิธีที่เราจะทำกระโดดสูงได้ก็คือเราต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะทุกคน เป็นชุดอวกาศ แล้วเราก็ใส่หมวกอวกาศนะทุกคน โอ๊ย พี่ใส่ผิด ใส่หมวกอวกาศ โอเคทุกคน พอเราทำเสร็จแล้วให้เราถืออะไรไว้บางอย่างนะทุกคน ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่ไอ้พวกนี้ที่อยู่ข้างล่าง ให้เราถือเป็นลูกโป่งนะทุกคน จากนั้นเราก็กระโดดนะทุกคน กระโดด กระโดด นี่ทุกคน นี่หมุนแบบนี้เลย <laughs> เราไปทำดูได้นะทุกคนเอาไปเกรียนเพื่อนได้นี่คือความลับนะทุกคน ความลับที่สี่ของเรานี่นะทุกคนมันต้องหมุนด้วยต้องหมุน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  ปุ๊บอ่ะ เนี่ยนะทุกคนเอาใหม่ คุณมันก็ปุ๊บ เออเออ โอเค เมื่อกี้มันก็ปิวให้เราได้เห็นแล้วนะทุกคน ไปดูความลับที่ห้ากันเลยนะทุกคน ความลับที่ห้าก็คือ การเสกรถขึ้นเสกรถแล้ว ก็เอาไปตรงนั้นนะทุกคนเนี่ยนะ พี่จำไม่ได้แล้วรถคันไหนมันเอาขึ้นไปได้ รถคันนี้ไหมทุกคนเดี๋ยว รถปิวทุกคนรถคันนี้มั้งพี่จำ ไม่ค่อยได้นะไม่ได้เล่นบ่อยไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นนาน มันสามารถขับขึ้นไปได้ เอ๊ะ ผิดรถเลย อ๋อถูกอยู่ เออตกน้ำทุกคน เออ เดี๋ยวพี่ว่ามันไม่ใช่รถคันนี้แล้วแหละ มันต้องเป็นรถอีกคันหนึ่ง รถคันนี้แหละทุกคนพี่ว่ารถคันนี้ อืม เออ เออตกอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่ ถ้ายังทำไม่ได้ก็คือพี่จะเปลี่ยนความลับแล้วนะ เขาแก้แล้วมั้งนี่ เขาแก้แล้วแหละทุกคน มันทำไม่ได้ ต้องถือลูกโป่งด้วยหรือเปล่าถือลูกโป่ง ฮึบ เออได้ได้แล้วได้แล้วเออเออเออโอเคทุกคนเปลี่ยนความลับเถอะ ความลับที่ห้าเอ้ยความลับที่ ห้าเออถูกแล้วความลับที่ห้าทุกคนวิธีการทำก็ไม่ยากเลยทุกคนให้เรามากด ให้เรานั่งตรงนี้แล้วเราก็กดรูป กดรูปภาพอันนี้นะทุกคนกดรูปภาพ นั่งแล้วก็กดรูปภาพนะ ทำได้แค่ตรงนี้ตรงเดียวนะทุกคน เอาทุกคนพี่ติดเอา ติดทุกคน โอเค พี่ต้องนั่งแล้วก็เปิดใหม่ นี่นะทุกคนบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะ นี่เข้าไปอย่างนี้เลยทุกคนแล้วเราก็มาเกรียนคนอยู่ข้างล่างนี่ได้เอาไปแอบคนได้นะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเล่นซ่อนแอบกับเพื่อน แอบคนได้ อย่างเนียนทุกคน โอเค แต่ว่าช่วยเอาพี่ขึ้นไปบนบนข้างบนนั้นอีกหน่อยได้ไหม โอเค โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มี เอ๊ะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย